จักสิได้บ่ได้เด้อบ่ดีเด้อ บ่ได้มีหม่องเก็บเห็ดอยู่ <laughs> หม่องใดออกเนาะบัดนี้เนาะ พูนว่าตั้งแต่ว่าเห็ดสิออกพุ่นน่ะจักว่ามีบ่มีพุ่นไปเบิดทีมงานนี่ <laughs> กันว่าไปเฮ็ดเวียกมามันปานนี้เด้อนี่เด้อ <laughs> มึงมามาเก็บเห็ดเบิ่งโลดจักผู้ใดแน่
แม่แห้งเอาปุ๋ยไปลงไปใบ ป้าอ้อยเลยจ้ะ
พุ่นน่ะเอาหอดปุ๋ยไปหอดป้าอ้อยแล้วแต่ว่ามาเก็บเห็ดมาแตะสวน <laughs> เหลือตั้งแต่ว่าได้เก็บหอดจักจักดอกอยู่ <laughs> ป๊าด คันแม่นเฮ็ดเวียกมันปานนี้นี่คือสิพากันรวยคักเลยล่ะนี่
รวยคัก
เออ ขนาดบ้านปุ๋ยได้แล้วก็ยังว่างกระสอบปุ๋ยมาเก็บเห็ดเลยเนาะ <laughs> มามาเก็บเห็ดมันคักหลาย พูดน่ะ มาเด้อเด้อมาท่านผู้เด้อเด้อ <laughs> พูดน่ะ ขนาดย่างว่าไหวมาเก็บเห็ดก็ยังย่างไหวเนาะ <laughs>